เนี่ยมันไหม้จนพลาสติกมันบวมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรไม่เคยเจอ ทีนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบช่างหมู เอาไฟแช็กลองเผาดูเพราะว่าพลาสติกเนี่ย มันมีทั้งชนิดที่ลามไฟกับไม่ลามไฟ เราจะลองเผาดูว่าไอเนี่ยมันติดไฟได้หรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองเผานะเอานี้เอาสดๆเรียวๆเลยลองเผาดูว่า พลาสติกชนิดที่เอามาทำโซลินอยด์เนี่ยนะ มันติดไฟหรือเปล่าจะได้ป้องกันกันได้เอาช่างหมูจุดไฟเลยเผาเลย ลองเผาดูดิ ติดไหม อ้าวชิบหายแล้วติดด้วยแล้วตำแหน่งที่อยู่ เผาไฟอีกรอบดิ อยู่ใกล้กับท่อน้ำมันเชื้อเพลิง เนี่ยข้างๆเนี่ยนะเปิดซุ้มล้อมาปุ๊บจะอยู่เหนือไดสตาร์ท ไดสตาร์ทอยู่นี่โซลินอยด์อยู่นี่แล้วท่อ common rail อยู่นี่ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ออโต้เซอร์วิสอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอีซูอีกแล้วนะ D-Max อีกแล้วมีปัญหามาให้ปวดหัว มีปัญหามาให้ผู้ใช้รถลุ้นอีกแล้วนะครับ D-Max เอาเป็น Common Rail นะรุ่น Common Rail ตั้งแต่ D-Max เก่าขึ้นไปหา All New D-Max เคสนี้ที่ผมเจอใน D-Max ตัวเก่าน่าจะอันตรายด้วยนะเดี๋ยวจะมาให้ดูกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ส่วน TFR ไม่เป็นไร TFR ไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมเครื่องยนต์อะไรสักเท่าไหร่ สำหรับ D-Max วันนี้ใครใช้รถยนต์รุ่นนี้เป็น D-Max ตั้งแต่ 05 ขึ้นไปเลยถึง All New ต้องระวังให้ดีสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ พูดถึงรถยนต์นะ D-Max นะครับเป็นรถยนต์รุ่นที่ใช้งานในบ้านเราเยอะมากๆเป็นคู่แข่งกับตระกูล Toyota เลยก็ว่าได้นะครับ Toyota Vigo Revo อะไรอย่างนี้นะวันนี้จะมาให้ดูรถยนต์ D-Max ผมเจอ2คันแล้วมีอาการผิดปกติที่ตัวโซลินอยด์นะครับ ก็คือรถยนต์คันนี้ติดโค้ดเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมามีไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วพอไปเช็คโค้ดได้ก็คือรหัส P0661 นะ บอกว่าเป็นโซลินอยด์ควบคุม ท่อร่วมไอดีปีกเล็กๆอ่ะนะที่อยู่ในท่อร่วมไอดีเนี่ย มีปัญหา ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเจอก็คือตัวโซลินอยด์เนี่ยมีอาการเสียขาดวงจร ก็เปลี่ยนก็จบ นะครับ แต่2คัน ก่อนหน้านี้ที่ผมเจอเนี่ยมันมีอาการผิดปกติก็คือมาช่างหมูมาดู นี่ เห็นไหม รอย ไหม้ช่างหมูไปเอาตัวใหม่มาให้ มาโชว์หน่อย เนี่ย เห็นไหม เป็นรอยพอง รอยไหม้ขึ้นมาเนี่ย เจอครั้งแรกอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้เก็บไว้อันนี้ขอลูกค้าไว้ เจอครั้งแรกเลยมีรอยแบบนี้เหมือนกันผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะไม่เคยเจอ ก็ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ ขั้นแรกเนี่ยคือเห็นช่างหมูว่า มีอาการฟิวขาดด้วยแล้วก็เครื่องยนต์เคกแล้วก็ติดโค้ด ก็มาตรวจสอบก็ได้โค้ดตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนฟิวไปด้วยนะครับ นี่ พอตัวที่สองอ้าวรื้อมาเจออีกแล้ว เป็นรอยไหม้แบบนี้อ่ะไหนดูของใหม่ที่ช่างหมู นี่นะดูของใหม่กับของเก่าเห็นไหม นี่ของใหม่จะเป็นแบบนี้ ของเก่าเนี่ยดู เป็นรอยบวมช่างหมูถือได้เดี๋ยวจะซูมเข้าไป นี่นะเดี๋ยวซูมเห็นชัดๆเห็นไหม รอยตรงเนี้ย เนี่ยมันไหม้จนพลาสติกมันบวมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรไม่เคยเจอ นะครับ ท่านไหนที่ มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับไอ้พวกโซลินอยด์แบบนี้มาบอกผมหน่อยผมไม่เคยผ่าดูข้างในนะว่ามันเป็น ลักษณะการทำงานยังไงเนี่ย รหัสโค้ด P0661 เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้โซลินอยด์ตัวนี้มันติดตั้งอยู่ตรงไหน นี่อันนี้รถผมที่ร้าน มันจะมีทั้ง All New D-Max ด้วยแล้วก็ D-Max เก่าด้วยนะครับ เอาพอช่างกรช่างหมูมาขอไฟหน่อยดิมองไม่เห็นอะไรเลยมืดตื้อเลยเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้ช่างหมูถ่ายดีๆเดี๋ยวกูซูมให้ เห็นไหม ตรงนี้เป็นรางเนี่ยตรงนี้คือรางเห็นไหมเห็นท่อแป๊บไหมเดี๋ยว เนี่ย ตรงนี้คือรางนะ ตัวเซ็นเซอร์อยู่นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่นะ เห็นไหมตัวเซ็นเซอร์อยู่นี่ เห็นไหมโฟกัสละ เป็นปลั๊กสีน้ำเงินเนี่ย แล้วติดตั้งอยู่ใกล้ๆกับท่อน้ำมันเชื้อเพลิงซะด้วย เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยคือราง เนี่ยตรงเนี้ยคือรางของมันเร็วน้ำมันวิ่งนะ น้ำมันดีเซล แล้วก็ตรงนี้คือจุดติดตั้งไอเซ็นเซอร์ตัวนี้ไหนเซ็นเซอร์ช่างหมูไปไหนแล้ว นี่เซ็นเซอร์ตัวนี้ นี่ แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนโดนความร้อนจนละลายอ่ะ เนี่ยผมไม่ได้ออกมาว่าเอ้ยมันรถมันไม่ดีนะรถผมก็ ดีแม็ก เนี่ยนะ ดีแม็ก เหมือนกันแต่มาบอก ผู้ใช้งานเจ้าของรถ ว่าตอนนี้มันเกิดเคสแบบนี้แล้ว ยังไม่ได้ถามอาจารย์ที่ศูนย์ว่าเคยเจอเคสนี้ไหมนะครับไออาการโซลินอยด์มันละลายออกมาเป็นพลาสติกเหมือนโดนไฟเนี่ยนะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบช่างหมูเอาไฟแช็กลองเผาดูเพราะว่าพลาสติกเนี่ย มันมีทั้งชนิดที่ลามไฟกับไม่ลามไฟ เราจะลองเผาดูว่าไอเนี่ยมันติดไฟได้หรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองเผานะเอานี้เอาสดๆเรียวๆเลยลองเผาดูว่า พลาสติกชนิดที่เอามาทำโซลินอยด์เนี่ยนะ มันติดไฟหรือเปล่าจะได้ป้องกันกันได้เอาช่างหมูจุดไฟเลยเผาเลย ลองเผาดูดิ ติดไหม อ้าวชิบหายแล้วติดด้วย เห็นไหม ติดไฟ เนี่ยลมนิ่งๆดูดิ ติดไฟเห็นเลยอ่ะดูดิ โอ้โห นี่ เห็นไหม ติดลามไฟด้วยช่างหมูลองเผาตรงท่อมันดิ ท่อเล็กๆเนี่ย ติดไหม นี่ เห็นไหมอันเนี้ยคือผมไม่ได้ลองทดสอบเผาดูเลยนะเอามาแบบสดๆเลยเอามาเผาให้ดูต่อหน้ากล้องเลย เนี่ย ติดแบบไม่ดับด้วยเอาลองจุดค้างไว้เลยดิ เนี่ย
ติดเร็วด้วยนะ
ลามไฟเร็วด้วยใช่ไหม
ใช่ดูดิแป๊บเดียวเอง
โอ้โห ดูดิ โคตรอันตราย นี่ เห็นไหม แม่งติด เนี่ยแล้วตำแหน่งที่อยู่เผาไฟอีกรอบดิ อยู่ใกล้กับท่อน้ำมันเชื้อเพลิง เนี่ยข้างๆเนี่ยนะเปิดซุ้มล้อมาปุ๊บจะอยู่เหนือไดสตาร์ท ไดสตาร์ทอยู่นี่ solenoid อยู่นี่แล้วท่อ common rail อยู่นี่ เห็นไหม ท่อแป๊บอยู่นี่ ติดตั้งข้างๆกันเลย ผมไม่รู้ว่า ตัวมันอะไหนไปไหนแล้วทั้งหมู ตัวมันเนี่ยนะมันเกิดบกพร่องหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าเจอมาสองคันซ้อนแล้วที่ว่ามันเป็นอาการปูดๆพองๆขึ้นมาเหมือนแบบมีการลัดวงจรข้างในหรือเปล่าหรือว่ายังไง ปูดๆอย่างเงี้ยขึ้นมาทั้งคู่เลยทั้งสองคันเลยผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าตามปกติ ลูกค้าก็พอเห็นว่ามันพองมันมีอาการไหม้อย่างเงี้ยผมก็ถามลูกค้าว่าเอ๊ะลูกค้าได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหม มีแบบไป แบบเดินไฟเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่งไฟรถไหมก็รถคนแก่ ก็ใช้ตามปกติไม่ได้มีอะไรมาติดตั้งเพิ่มเติม เดิมทั้งคันทั้งคู่ด้วยทั้งสองคัน ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอาการอย่างนี้ทั้งสองคันเลยวะ เป็นบวมๆเนี่ยถ้าอย่างอันนี้เขาเสียตามปกติใช่ไหมทั้งหมูเนี่ย มันจะไม่ไหม้มันจะเสียตามอายุการใช้งานของเขา เนี่ยมันจะไม่มีอาการไหม้แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้เก็บไว้นานแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยสองคันซ้อนแล้วนะ เจอบวมพองแบบนี้ ให้ระวังนะครับ ระวัง ถ้าจะถามผมว่าเกิดจากสาเหตุอะไรผมว่ามีความเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นมัดสายไฟไหม เกิดความร้อนไหมแล้วก็ตัว โซลินอยด์เนี่ยมันช็อตหรือเปล่าทำให้พอปลายทางเสร็จปุ๊บ ไฟมันเกิดอาการช็อตแล้วก็เกิดที่ว่าโซลินอยด์เนี่ย ช็อตในวงจรอันนี้ผมเดาผมไม่ใช่ช่างไฟ ช่างไฟที่มาดูลอง ออกความเห็นหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าท่านใดที่ว่าอยู่ศูนย์อีซูซุลองนำ ข้อมูลตัวเนี้ยไปวิเคราะห์แล้วก็มาเป็นวิทยาทานมาบอกหน่อยคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอตัว solenoid ใต้ท่อร่วมไอดีตัวควบคุมเนี่ยนะ อันตรายนะครับ ตอนแรกก็ภาวนาว่าอย่าติดไฟนะ ไฟแช็กหน่อยช่างหมูห้ามมันจะมีพลาสติกที่ว่าพอจุดปุ๊บมันจะกลายเป็นขี้เถ้า มันจะไม่ติดไฟ แต่อันนี้ลองจุดเอาอันบนเลยหมู นี่นะ มันจะมีพลาสติกบางชนิดที่ว่า มัน พอจุดไฟปุ๊บไฟไม่ติด เป็นขี้เถ้าไปเลย แต่อันนี้ดูดิ ลองไม่ดับมันดูนะ พลาสติกบางชนิดมันจะ ยังไงอะเป็นขี้เถ้าแล้วก็ดับมอดของมันไปเอง แต่อันนี้ดูถ้าไม่ดับมันก็ลุกอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม ดูติดทั้งคู่เลย อันตรายอันตรายมากนะครับ อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นถ่ายน้ำมันเครื่อง เนี่ยนะ ลองเอาไฟฉายส่องดูตรงบริเวณ ใต้ท่อร่วมไอดีตรง ข้างๆราง common rail เหนือไดสตาร์ทขึ้นไปเนี่ยนะ ใครสะดวกแคปภาพแคปไว้เนี่ยนะตรงนี้เดี๋ยวจะชี้ให้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ เนี่ย ที่เป็นปลั๊กตูดๆสีน้ำเงินเนี่ยนะ เนี่ยตัวนี้ ลองสังเกตดูว่าของตัวเองเนี่ย มันเริ่มจะ มีปัญหาแล้วหรือยังมีอาการผุอาการแบบ ไหม้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าฟิวส์มันตัดก็ดีไป วันนั้นเราเจอฟิวส์ตัดไปคันหนึ่งใช่ไหมช่างหมู
น่าจะช็อตก่อนแล้วค่อยตัด
มัน overload ก่อนแล้วก็ตัด แต่ว่าคันที่สองที่เจอเนี่ยไม่มีฟิวส์ขาดนะ
ใช่ไม่ขาดแต่ไหม้
ไม่ขาดแต่มันไหม้เนี่ยไอเนี่ยของตัวที่สองอันตัวแรกผมคือลูกค้าไป อันนี้ของคันที่สองที่เจอสองคันซ้อนเลยเจอไอ solenoid ตัวเนี้ยไหม้นะครับสำหรับ D-Max 0508 ถึง 2012 มีตัวนี้ตำแหน่งเดียวกันเลย นี่ตัวนี้ต้องระวังระวังให้ดีนะ เพราะว่าจุดแล้วติดไฟไหม้เองด้วยนะครับ นี่ดู ไม่ใช่มาจกตานะ ไม่ใช่แบบเอ้ยมัน เอาไปชุบน้ำมันมาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมติด เห็นไหม ระวังเพราะว่าอยู่ดีๆมันละลายของมันเองนะครับ ฝากผู้รู้ด้วย ผู้รู้ที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ก็ได้ หรือว่าเป็นช่างไฟช่างที่ว่าละเอียดละเอียดเก่งกว่าผมเนี่ยนะลองดูให้หน่อยว่าไอ้ solenoid แบบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นข้างในทำให้มัน ไหม้แล้วมันเกิด มันมีแนวโน้มที่จะเกิดเพลิงไหม้รถหรือเปล่านะครับ เพราะว่าข่าวอย่างล่าสุด Mercedes-Benz ตัว GLC อยู่ดีๆขับมาไฟไหม้ก็มีนะแต่ว่า D-Max ยังไม่เคยเห็น ก็อย่าให้มันเกิดเลยดีที่สุดนะครับ มันความเสียหายถึงทรัพย์สินถึงนู่นแหละชีวิตเลยนะครับ ดูแลรถกันดีๆเนี่ยนะบริเวณนี้ ตัวนี้ติดตั้งอยู่นะครับ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือ หรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ